แชมป์วันนี้ติดรถไปด้วยนะพี่
อ่ะไปดิ
อืมรถผมโดนชนนะพี่เข้าอู่น่าจะนานอ่ะรอบเนี้ย
เอ้าเราไปทำอีท่าไหนมาเนี่ยถึงโดนเรารถมีประกันปะเนี่ย
รถอะมีประกันพี่โชคดีนะผมทำประกันชั้นหนึ่งไว้แต่มันก็จะหมดเดือนนี้แล้วครับแล้วผมเนี่ยก็จะต้องต่อประกันแล้ว
อืม
ก็เลยคิดอยู่ว่าจะต่อแบบไหนดีพอดีเออรถคันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยไม่ค่อยได้ขับไปไหนด้วย
อืม อืมจริงๆแล้วอ่ะการต่อประกันอ่ะเราก็ต้องดูหลายๆอย่างเช่นพวกวงเงินที่เขาคุ้มครองเรารวมไปถึงเบี้ยประกันอะไรเงี้ยก็ต้องดูด้วย
อือฮึ อืมแล้วเนี่ยอย่างรถคันเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้เลยพี่แบบนานๆจะขับทีเน้นจอดอะพี่ก็เลยคิดอยู่ว่าผมจะไปใช้พวกสองบวกหรือสามบวกดีไหมเพราะว่าประกันชั้นหนึ่งที่ใช้อยู่อะมันก็แพงอยู่อะอืมก็เลยอยากลดค่าใช้จ่ายครับเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วย
อืม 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 อืม
ช่วงนี้
อืมแล้วประกันที่เน็กต่อเนี่ยปีหนึ่งเสียอยู่ที่เท่าไหร่
อืมปีนึงเนี่ยผมจ่ายเบี้ยอยู่ประมาณหมื่นห้าพี่
อืมก็เยอะเหมือนกันนะอืมแล้วรถรุ่นอะไรอ่ะ
รถผมก็ใช้ยาริสปีสิบห้าพี่ทุนประกันก็เกือบสามแสนเลยนะพี่
อืม เฮ้ยก็แพงเหมือนกันนะถ้าเทียบกับว่ารถเราที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะเออแต่เน็กรู้เปล่าว่าเดี๋ยวนี้เขามีประกันสองบวกกับสามบวกที่มอบความคุ้มครองที่ไม่ต่างกับชั้นหนึ่งเลยนะ
อืม อืม
อ่าที่สำคัญเนี่ยยังได้ราคาที่คุ้มค่ากว่าด้วยเพื่อให้เห็นภาพนะเดี๋ยวพี่จะลองคำนวณแบบง่ายๆให้เน็กดู
ครับ
ตอนนี้เน็กเสียประกันต่อปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ครับพี่
ทุนประกันสามแสนถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเน็กเลือกประกันชั้นสอง Safe Guard ของ MSIG เนี่ยเน็กจะเสียอยู่ที่ประมาณปีละ แปดพัน บาท
อืม
อ่าซึ่งทุนประกันเนี่ยก็พอๆกับ ที่เน็กเคยได้รับเลยก็คือประมาณเกือบเกือบสามแสน
อืมค่าเบี้ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ก็คือถูกกว่าประกันชั้นหนึ่งมากนะครับ
อืมครับผม
และสิ่งที่เขาคุ้มครองก็คุ้มครองทั้งรถหายไฟไหม้น้ำท่วม แต่สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างชั้นสองกับชั้นหนึ่งเนี่ยก็คือต้องเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุ
อืม ครับ อ๋อครับ
อ่าแต่ถ้าเน็กอยากได้ที่ถูกกว่านั้นก็มีนะฮะก็คือประกันสามบวก
อืม
Safe Guard ของ MSIG นะครับ
ครับ
ก็เบี้ยของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
อืม
สิ่งที่แตกต่างกันในการคุ้มครองเนี่ยก็คือจะไม่รวมรถหายไฟไหม้
ครับ
อ่าก็ถือว่าถ้าเทียบกับประกันชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือถูกกว่าเยอะพอสมควร
อืมหายไป
และสามารถถูกกว่านี้ได้อีกนะถ้าเราเลือกแผนการคุ้มครองที่เป็นแบบ เสียค่าเสียหายส่วนแรก ก็จะถูกลงไปอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทเรียกได้ว่า เสียเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
อื
อ่าซึ่งก็ตอบโจทย์การใช้งานของเน็กก็คือรถเน็กเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้วถูกไหมหลักๆจอดอยู่ที่บ้าน
ม ครับ ใช่พี่
ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงที่เราจะ ออกไปชนคนนู้นคนนี้มันก็ไม่มี
ใช่ครับ
ถูกไหมแล้วก็ค่าเสียหายส่วนแรกเนี่ยถ้าเราเลือกแบบนี้แล้วเนี่ย ในกรณีที่เราขับไปชนท้ายเนี่ยเราถึงจะต้องเสีย
อืม
แต่ถ้าเราขับอยู่เฉยๆแล้วมีคนมาชนเราเนี่ย
อืม
เราไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
ครับ
ถูกไหมเราก็ไม่ต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรก
อ๋
อ่า
อุ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยโหตอบโจทย์ผมเลยนะผมไม่ค่อย
ใช่
ผมไม่ค่อยขับรถอะเอางี้ดีกว่ารถเน้นสายจอดนะครับ
เออ ใช่ถ้าเป็นเป็นรถที่ไม่ค่อยได้ขับอ่ะพี่ว่าแบบเนี้ยคุ้มที่สุดละ
เออก็เหมาะนะเนี่ย อืมโอเคพี่ได้ได้
เออ
แล้วพี่มีเทคนิคในการเลือกประกันไหมครับว่าต้องเลือกแบบไหนอะไรยังไง
ขั้นตอนในการเลือกประกันน่ะจริงๆมีอยู่ประมาณห้าขั้นตอนครับเน็ก
ครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ยคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราใช้รถในพื้นที่ไหนเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับเช่นใช้ในพื้นที่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีผลนะ
ครับ
คือถ้าในกรุงเทพเนี่ยก็ต้องดูว่าอู่ในเครือในกรุงเทพมีตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราเลือกไปแล้ว
ครับพี่
แต่มันไม่มีประกันให้เราเข้าเนี่ย เวลาเคลมเนี่ยมันก็เคลมลำบากถูกไหม
อืมครับ
อ่า ขั้นตอนที่สองนะครับเน็กต้องเลือกว่าต้องการประกันประเภทไหนมีชั้นหนึ่งชั้นสองบวกสามบวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ ถ้าเน็กใช้รถเยอะทุกวันทุกวันเลย
ครับ
นะขับแบบทุกวันก็คือประกันชั้นหนึ่งตอบโจทย์กว่า
อืม
แต่ถ้าไม่ค่อยได้ใช้รถใช้บ้างเป็นบางครั้งก็สักสองบวกก็ได้แต่ถ้าไม่ได้ใช้รถเลยเนี่ยจอดอยู่ที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นสามบวก
ครับ
อ่าก็ต้องรู้ก่อนว่าต้องเลือกประกันประเภทไหน
อืมครับผม
นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สามนะครับ ก็ต้องดูที่ทุนประกันครับ
ครับ
สมมุติว่ารถเน็กราคาหนึ่งล้านบาทอย่างเงี้ย ทุนประกันที่เหมาะสมก็ต้องอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาทสมมุตินะเพราะว่าถ้าเกิดเน็กชนจนไม่สามารถซ่อมได้
อืม
อย่างน้อยก็มีเงิน แปดแสน บาทไปดาวคันใหม่หรือไปซื้อมือสอง
อื
ถูกไหมแต่ถ้าเน็กไปเลือกทุนประกันแค่
มครับ
หนึ่งแสน บาท
ครับ
ชนทั้งคันรถเราหนึ่งล้านแต่ได้เงินมาแค่ หนึ่งแสน มันดูไม่ค่อยคุ้มค่า
อืม ครับ
นะเงิน หนึ่งแสน มันแบบเอาไปทำอะไรได้ไปดาวเหรออะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ถูกไหม เออขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือเลือกบริษัทที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้
อืมครับ
นะครับต้องดูบริษัทด้วยว่าบริษัทเนี้ยเขาแบบเป็นยังไงดูประวัติดูทุนทุนของเขาด้วยว่าเออเขาเขารวยมากพอไหมเชื่อถือได้หรือเปล่า
อืม
อ่าเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเคลมเดี๋ยวมีปัญหา
อื
นะฮะอันนี้คือหลักๆสี่ข้อนะครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบบริษัทประกันนะครับ
ม ครับ
ซึ่งเราสามารถเข้าไปเช็คตามโบรกเกอร์ประกันที่เว็บไซต์ต่างๆได้นะครับเพื่อดูว่าอันไหนมันถูกกว่าแพงกว่าศึกษาข้อดีของแต่ละประกันได้
ครับ
นะครับผมและถ้าเน็กอยากซื้อประกันของ MSIG นะครับพี่แนะนำให้ไปซื้อที่นี่เลยนะฮะได้โปรโมชั่นที่ถูกกว่าแน่นอนนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์คพอ ดอท คอม ครับเขาเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ของบริษัท Nida Insurance Broker จำกัดนะครับจับมือกับบริษัท MSIG ประกันภัยให้บริการด้านการขายประกันออนไลน์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถยนต์ประกันการเดินทางประกันสุขภาพประกันอัคคีภัยประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับ ก็มีทั้งสำหรับกลุ่มลูกค้ารายย่อยและก็กลุ่มลูกค้าองค์กรเลยด้วย สรุปเลยนะเน็กไม่ว่าจะซื้อประกันภัยสองบวกหรือสามบวก Safeguard MSIG เนี่ยก็ได้รับความคุ้มครองเทียบเท่ากับประกันภัยชั้นหนึ่งเลยนะก็ได้น้องๆประกันภัยชั้นหนึ่งเลย
ครับ อืมครับผม
เราจะจ่ายแพงกว่าไปทำไมในเมื่อเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ผ่านแผนประกันภัยรถยนต์สองบวกและสามบวก Safeguard ของ
อืม
MSIG นะครับ เบี้ยประกันเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
อืมโห
คุ้มครองทั้งรถชนน้ำท่วมรถหายไฟไหม้
ครับ
รถเก๋งกระบะเนี่ยก็ราคาเดียวกันนะ
อืมครับ
เลือกความคุ้มครองได้ด้วยทั้งแบบมีและไม่มีค่าเสียหายส่วนแรก ให้ความคุ้มครองทันทีโดยไม่ต้องตรวจสภาพรถด้วยนะ
อืม
มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเราสามารถแจ้งเคลมอุบัติเหตุง่ายๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านเคลมฮอตไลน์นะครับโทร หนึ่งสองห้าเก้า หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน MSIG Speedy ก็ได้
อืม
และเขาก็ยังไม่หักค่าเสื่อมเมื่อเกิดความเสียหายจากการชนกับยานพาหนะทางบกนะครับเช่นพวกของเหลวต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเครื่องสารหล่อลื่นสารหล่อลื่นของระบบแอร์นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะถ้าเน็กจะซื้อประกันภัยของ MSIG เนี่ยพี่แนะนำให้ซื้อที่เว็บไซต์ อาร์คพอ ดอท คอม
ครับ
เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นสำหรับการซื้อประกันภัยสองบวกและสามบวก Safeguard ของ MSIG นะครับ
ครับ
ได้รับโปรโมชั่นถึงสองต่อ
อืม
ต่อแรกเนี่ยได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อปีแรกนะครับเพียงแค่กรอกโค้ด หนึ่งห้า เอส จี
ครับ
ต่อที่สองนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่ เดือน
อืมสี่เดือนเลยอืม
อ่าซึ่งโปรนี้เนี่ยมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังมีเวลาเหลือให้เน็กได้ตัดสินใจซื้อ
อืม อื
อืม
มโอเคเลยพี่วันนี้เนี่ยนอกจากผมจะได้ติดรถฟรีมากับพี่แล้วยังได้ความรู้เรื่องประกันภัยรถยนต์ดีๆอีกนะครับเนี่ย
อืมใช่ซื้อรถแล้วเนี่ยมีรถแล้วเนี่ยเราก็ต้องซื้อประกันติดรถไว้ด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างน้อยก็ต้องมีสักสองบวกหรือสามบวกติดรถเอาไว้ยังไงก็อุ่นใจกว่าไม่มีนะครับ
ครับ โอเคพี่อันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาส่งนะพี่แล้วเจอกันนะครับ
ครับผม เออเน็กอย่าลืมนะซื้อประกันภัย MSIG เนี่ยซื้อได้ที่ อาร์คพอ ดอท คอม
โอเคพี่ได้เลยเดี๋ยวผมซื้อแน่นอนครับแล้วเจอกันนะพี่
ครับโชคดี อย่าลืมนะครับซื้อประกันภัยของ MSIG ซื้อได้ที่ อาร์คพอ ดอท คอม